ไปกล่องทองเว้ย
Tough and manly.
จะบอกนะว่าได้เลยอะ เอ้า ได้สกินหรือได้ตัวละครเนี่ย ขี้เกียจดูแล้ว เฮ้ย เสื้อผ้าโทโดโรกิสามดาวเลยเหรอ ตอนขาดนี่นะ เฮ้ย นี่เรียกของแรนะ สำหรับผมผมมองว่าแรนะ
Aye, aye.
โดนไปสิน้ำแข็งพี่น้อง เอาละครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม My Hero นะครับผม เราก็ไม่ได้ลงเกมนี้นานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่ห้า พฤศจิกานะ เราก็ไม่ได้ลงเลยนะ วันนี้เราก็จะลงเป็นคลิปนี้ แต่ว่าวันเนี้ยเรา เราไม่ได้มาเล่นนะ แต่เรามาสุ่ม มาสุ่ม เอ่อ วันนี้เรามาสุ่ม เดี๋ยวไอ้เรื่องเล่นอ่ะ ขอพักไว้ก่อน คือช่วงเนี้ยผมทำคลิปอะไรไม่ค่อยทันเลย เพราะฉะนั้นผมจะทำคลิปอะไรที่มันง่ายๆ เอาง่ายๆผม ผม ผมไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อเท่าไหร่ ไอ้ ไอ้ทำคลิปอ่ะมันมีนะ แต่เวลาตัดต่ออ่ะมันไม่ค่อยมี เพราะมันตัดต่อใช้เวลานานมาก แต่ถ้าผมทำคลิปเปิดกล่องหรือว่าสุ่มอะไรพวกนี้มันใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะ เพราะว่าผมต้องไปทำอย่างอื่นต่อ มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ช่วงเนี้ยมันไม่มีเวลานะ <laughs> เออ ก็คือก็ช่วงนี้ก็ต้องอย่างนี้ไปก่อน ถูๆไถๆไปก่อนนะ เออ ถูๆไถๆไปก่อน <laughs> โอเคครับ คือวันนี้เราจะสุ่มสกินมิโดริยะนะครับผม เป็นสกินสามดาวเนาะ สกินสามดาวเป็นชุดที่แบบเสื้อผ้าขาดเนาะ ซึ่งเนี่ยผมก็มีของที่เขาแจกมาให้นะ ตั๋วเนี่ยผมมีด้วยกันอยู่หกร้อยหกสิบห้าตั๋วเนาะ ก็คือจะสุ่มได้หกสิบครั้งนะครับ สุ่มได้หกสิบครั้งเท่านั้นนะครับผม หกสิบครั้ง แล้วก็ผมมีเพชรอีก สามพันสี่ ก็ สามพันสี่ สามพันสี่ ก็สุ่มได้อีก สามพันสี่ สุ่มได้อีกประมาณ หกสิบสาม ครั้งโดยประมาณ หกสิบสาม ก็ประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดสิบครั้งได้อยู่มั้งเนาะ เออ มันก็ มันจะมีสกินเข้ามาเรื่อยๆแหละเนี่ย อืม ที่จริงตัวละครผมว่ามัน มันสามารถมีเยอะกว่านี้ได้นะเนี่ย ตอนเนี้ยมันยังไม่มี มันยัง มันยัง มันยังไม่มีเยอะไง ไอตัวละครอะ เออ มันยังมีไม่เยอะ แต่ในอนาคตเนี่ย ถ้าตัวเกมเขาเพิ่มเข้ามา ผมว่าตัวละครน่าจะหลากหลาย น่าจะหลากหลายกว่านี้ แล้วก็มีให้เล่นเยอะกว่านี้ผมว่า อ่ะ วันนี้เราสุ่มตัวมิโดริยะแล้ว ผมก็ยังไม่เคยสุ่มนะ ไปร้อยตัวเลยเหรอ เอาร้อยตัวไปเลย
You're gonna get something manly!
มีมีมีภาษาไทยไหม ชอบอะไอ
No way!
ไอแอนิเมชันในการเปิดกล่องออกมาแล้วเดี๋ยวดูสิเป็นออกไม้พุ่งเข้าไปอะ อ่าเป็นออกไม้พุ่งเข้าไป
Thank goodness!
แล้วก็จะมีกล่อง เออแล้วก็จะมีกล่องออกมา เอ้ย ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมชื่อว่ะ โทอะไรวะ คือโทกะเออโทกะ ไปกล่องทองเว้ย
Tough and manly!
จะบอกนะว่าได้เลยอะ เอ้า ได้ skin หรือได้ตัวละครเนี่ย ไอ้ได้ skin หรือได้ตัวละครวะเนี่ย ผมไม่ได้เปิดกล่องไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ อันนี้น่าจะเป็นเสียงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นเสียง ดาว มีเสื้อผ้าอ๋อ โอ้เมื่อกี้มันมีบอกอยู่ว่าได้เสื้อหรือได้ตัวอันนี้อันนี้ได้ตัว เราได้ตัว เปล่าวะ อันนี้เสียง หนึ่งดาว กล่องทอง ตัวสองดาว ตัวหรือว่าท่ายืนวะ อันนี้เสื้อ หนึ่งดาว เสื้อ โอ้ย เสื้อโทกะ กล่องทองได้อะไร ได้ตัว ไม่เชิงว่าได้ตัวได้เป็นท่าท่าตัวละครนะเออน่าเป็นท่าตัวละคร อันนี้เราได้สามดาวมาอันนี้คือกล่องแรกนี้ออกเลยเนี่ย แต่ไม่ได้ออกมิโดริยะนะออกตัวอื่น เอาตัวอื่นออกตัวอื่น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงว่าเราได้ตัวละครใช่ไหมหรือว่าไง ได้ตัวละครหรือเปล่าอ่าได้ตัวละครจริงด้วยครับผม ได้ตัวละครครับ ได้ตัวละครมา คือตอนเนี้ยเราอยากเล่นตัวไหนเราสามารถเล่นได้ทุกตัวนะที่มันล็อกเนี่ยที่มันล็อกเนี่ยเราเล่นได้ทุกตัวเลยแต่ว่าเหมือนมันเหมือนอะไรเหมือนเปิด Open Beta หรือเปล่าเหมือนมันมันแบบเปิดให้ทดลองเล่นหรือเปล่าเออก็คือใครอยากเล่นตัวไหนก็เล่นแต่พอถึงเวลาเปิดจริงถ้าตัวไหนล็อกก็คือล็อกเออที่แน่ๆผมได้ตัวนี้มาละ <laughs> ไปไปสุ่มกันต่อ กดไป กดไป แค่เปิดกล่องธรรมดาก็สี่นาทีแล้ว ก็ชอบยิไอ้ท่าเปิดกล่องไว้จริงเลยวะ เวอร์จริงอะเวอร์เวอร์โคตรเวอร์
Okay, okay. Thank you!
กล่องทองสี่กล่องครับ กล่องแรกเสื้อผ้าครับ อืม โทโดโรกิ ออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้เสียง ตัวอะไรไม่รู้ ไม่ได้จำชื่อ เสียง กล่องทอง ได้อะไร ตัวละคร ได้ออไม้ครับ สองดาว ได้เสียงครับ โทกะ เสื้อผ้า โอ้ โทกะสีแดง พวกมึงก็ไม่คิดจะทำชุดอะไรที่มันดีกว่านี้อ่ะ เอ๊ะ ไม่สวย อันนี้ อันนี้พูดเลยไม่สวย ไม่สวย ชุดไม่สวย มัน มันแค่แบบเปลี่ยนสีอะ มันไม่ได้เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ไม่สวย มันเปลี่ยนสีเฉยๆ มันแบบยังไงก็ไม่รู้อะ นี่อะไร ตัวละคร มิโดริยะ สองดาว ได้ตัว อืม เราได้มันหนึ่งตัว สอง สาม สี่ โอ้ เออ ได้สามตัว ไหนดูซิไหนดูซิมันไม่ใช่ตัว น่าจะเป็นอีโมจินะ อืม น่าจะเป็นอีโมจิมากกว่า ไหนดูเสื้อผ้าซิไหน เฮ้ย ได้ ได้ ได้มันตอนไหนวะ อันนี้น่าจะเป็นระดับแรแล้วเนี่ย เออ ระดับแร อันนี้เป็นเสียง นี่ไง ได้อีโมจิจริงด้วย มันไม่ใช่ตัวละคร เป็นอีโมจินะครับผม ใช่จริงด้วย ก็มันก็ไม่เชิงว่าตัวละครมันได้เป็นอีโมจิเนาะ ดูมิโดริยะเรานี่ ไหนลองดู สิ
Of course!
เอานะฮะนะ ผมก็ยังงงๆนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่อ่ะ นี่ก็เก็บตั๋วมานะ พอสมควร เฮ้ย กดผิดว่ะ
Let's relax and watch the show.
แสดงว่าที่ผมเข้าใจอะถูกแล้ว มันได้เป็นท่า
Hmm?
ถ้าสามดาวนี้น่า น่าจะเป็นตัวละคร
I am here! Smash!
เท่จริงเลยลูกพี่ผมนี่
Okay, okay. Thank goodness!
รอบนี้ได้กล่องทองกี่กล่องวะ
Yes!
ได้สามกล่อง เสียง เสียง ซ้ำ เสียง เสื้อผ้า ไม่สวยเลย ใครไม่ออกแบบวะ ต่อให้เปิดฟรียังรู้สึกว่าไม่คุ้มเลย เสื้อผ้า เนี่ยมันไม่สวยอะ เสียง ของน้องได้แล้ววะ อันนี้ได้ท่า อันนี้เป็นท่าเกรดสองดาว โอเค เราเข้าใจแล้วมันเป็นท่า มันชื่อตัวละคร เสียงครับผม อันนี้ล่ะ อันนี้เสื้อผ้า เอ้ย เสื้อผ้าระดับสองดาว โอ้ เขาท่าเลย เดี๋ยวไว้ ไว้ใช้ได้ทำคลิปได้อยู่ นี่เป็นท่า กูได้แล้ว ได้ท่าซ้ำอ่ะ อ๋อ ถ้าได้ท่าซ้ำมันได้อะไรมาสิบอันเนี่ย เอาเหลือตัวสามร้อยครับ กดไป
Something good is coming. I can feel it.
อย่ามัวแต่พูดพี่ อย่ามัวแต่พูด ตัดคลิปเลย ขี้เกียจดูแล้ว เฮ้ย เสื้อผ้าโทโดโรกิสามดาวเลยเหรอ ตอนขาดนี่นะ เฮ้ย นี่นี่ของแร สำหรับผมผมมองว่าแรนะ สีลุ้งเลย เฮ้ย เนี่ย ได้ลุ้งอ่ะ ได้ลุ้งอ่ะ สามดาวได้ลุ้งอ่ะ เอ้ย มิโดริยะชุดนี้นี่เท่เลยวะ เฮ้ย สามดาวชุดโทโรกิได้แบบสามดาว เท่เท่เท่ เท่เอาเรื่องอ่ะ เหลือมิโดริยะไม่ออกให้กูเลยเนี่ย ชุดแบบเสื้อขาดอ่ะ สคริปต์ครับ โอ้ ไม่ได้เลยของดีสักอย่างเลย
This should be decent.
สคริปต์เว้ย เฮ้ย กล่องลุง โอ้ เอ้ย เอามาทำไม ผมอยากได้มิโดริยะ กูอยากได้มิโดริยะ <laughs> กูไม่อยากได้โทโรกิ มึงเอาไว้กูทำไม ชิบหายเอ้ย ไม่ได้อยากได้อ่ะ ตัวละเหลืออยู่อีกหกสิบตัวเนาะ ถ้านับเป็นครั้งก็ได้อยู่ สุ่มทีก็โหลดที โอ้ย สุ่มทีก็โหลดทีหนึ่ง อ้าว มิโดริยะเราไม่ออกเลย ได้อีกสามครั้งครับเฮ้ยใช้ผิดใช้ผิด ต้องใช้ตั๋วข้างล่างนี่เพชรเก็บไว้เพชรอะ
How will this turn out?
เพชรหายากอยู่ คลิป ออกไหม ใช้ชุดออกไหมเว้ยแล้ว โอ้โห ชุดบาคุโกแม่งโคตรไก่เลยชุดนี้ ไม่สวยนะ ถ้าผมมองว่ายังไงก็ไม่สวย
Come on, what'll it be?
อย่ามัวแต่พูด คลิป โอ้โห โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอืม มิโดริยะเราไม่ออกเลยนะผมอยากได้ชุดมิโดริยะชุดเนี้ยแล้วก็ไอชุดของ ไอ เดกูเราอะชุดที่มันตอนที่มัน ที่มันหนีเพื่อนไปอะแล้วมันไปช่วย คนนู้นคนนี้ทีอะเออชุดนั้นอะชุดที่มันเท่ๆชุดที่มันแบบ ชุดที่มัน dark dark อะเออ ที่มัน dark dark อะเออก่อนที่เพื่อนมันจะมาตามอะก่อนที่มันจะได้สู้กับเพื่อนมันทั้งห้องอะเออชุดนั้นชุดนั้นว่าเท่นะเดี๋ยวมันต้องเอามาขายเว้ยมันต้องเอามาขายเออ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูโทโดโรกิเราก่อนดีกว่า ไม่ไม่ได้จะดู skill กดผิดเพื่อน นี่
This will work.
นี่เรามีเสื้อขาดแล้วเว้ยนี่ ไง เสื้อขาดครับ ผมมีเสื้อขาดแล้วครับ เสื้อระดับสีลุ้งเหรอ อันนี้ล่ะโอ้อันนี้มันชุด ชุดชุดเพื่อนชุดยืมเพื่อน เราได้อ๋อท่าก็อันนี้อยู่แล้ว ที่เหลือที่เหลือไม่มีอะไรนะ โอ้โหชุดชุดเท่ครับนี่ชุดขาด เป็นไง ชุดตอนสะบักสะบอมอะนะครับเดี๋ยวเรา อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันสักหน่อยนะครับผม เล่นโทโดโรกินี่แหละ
Just like we learned in training.
มาเลือกจุดลงครับเราลงตรงนี้ครับ
Here.
ตรงที่มันห่างไกลชาวบ้านหน่อย ตรงที่มันห่างไกลชาวบ้านหน่อย มาเริ่มกันเล ย
Lend me a hand.
นี่ โทโดโรกิชุดขาดครับผมนี่
Hey. I'll take it.
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
Oh, this?
เพื่อนอย่าไปไกลสิเพื่อน
Till the safe area moves. You'll get swallowed up if you're not careful.
I'll take it. Hey!
เฮ้ย วิ่งเร็วตลอดเลย
Oh, this?
เพื่อนนี่มันชอบไปไม่รอจริงๆเลยนะ
There.
และยามันก็ไม่ได้เก็บกันด้วยนะ
With my fire! My eyes!
โดนไปสิน้ำแข็งพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อืม โกงจริงว่ะโกงว่ะ มันยาวนะไอเนี้ย
My left! Yeah! Hey!
skill มันยาวนะ
Blown away.
โดน
Burn!
skill ยาวเหรอ
Close range!
ต้องเจอระยะประชิดระยะประชิด
You cold?
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
Give up!
เฮ้ย
This is bad!
สไลด์เจอสิเจอไอ้น้อง
With my fire!
เผาไปสิ อุ้ย
Be on alert!
อืมต้องถอยก่อนต้องถอยก่อน ยา หมด
Blown away. With my fire!
ต้องช่วยเพื่อน
Yeah!
โดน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 แตก
Yeah! My body!
ตายใช่ไหมตายใช่ไหมโอเค
Close range!
ต้องอย่าให้มันฟื้นอีนี่มันโกงอีนี่มันโกง อีนี่มันโกงเอาก่อน
I'll take it. Level up!
อาจารย์ครับผม ขอโทษนะครับ
I've stopped your erasure!
อาจารย์
Oh, this?
ผมขอโทษนะครับอาจารย์
Level up!
แล้วขอโทษอาจารย์จริงนะครับ รอด้วยเพื่อนรอด้วย พังเลยเหรอเล่นกำแพงพังเลยเหรอ
Ignite!
โดนไฟที่ไปไหนน้อง
My left!
เปิดอันตีอะเปิดอันตีแล้วไงเล่า
Blown away.
เฮ้ย เอาตัวอีพี่ไปหน่อยน้อง เอานี่เราติด skill ตัวเองเหรอเนี่ย ไปไหนน้องไปไหนโดนสิน้อง ที่ระยะประชิดก็ได้ระยะใกล้ก็ได้น้อง
Blown away.
ไอตัวละกีมันก็มันก็เหมือนโกงๆนะพูดถึงอะ
Hey.
skill มันทั้งโกงทั้งเกรียนเลยนะผมมองว่านะ หากองทองก่อน
You got thirty seconds before the safe area moves. Better check on your allies.
ยาผมไม่ได้เก็บอะไรเลยนะที่เป็นยา
Oh, this?
Three teams left! A moment of weakness could mean defeat, so
Level up.
ตัว E ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เฮ้ย โอ้เฉียวหน้า
This is bad!
ไป
There! Charge
โดนโดน
Hey! I'll
โดน
Incinerate!
โดน โดนโดนโดน
No issues. Everyone's in this enemy.
อุ้ยเฮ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 ้ย
Be on alert.
All in.
โตไม่สิครับ จังหวะนี้ ต้องรีบเก็บ เก็บอีนี่ก่อน
I'll take it.
เอาไหม เอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ
Level up.
เฮ้ย
Charge remains!
โอ้หนีหนีหนี จังหวะนี้หนีครับ หนี ลืมดูเลือดตัวเองว่ะ เกือบแตกว่ะ จังหวะนี้ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงทิ้งแม่งหมดอะ กิน ยาเร็วๆดิ
I'm down for the count. Sorry.
กินยาเร็วๆกินยาเร็วๆกินยาเร็วๆนี่เป็นเกาะ
I'm ready.
นะ มันยังยังไม่ใช่เลือดนะครับผม
Much better. I'm ready.
โอเค เลือดมาละ จริงเรากดแท็บเราจะกินได้เลยก็ได้นะเลือดอะ อันนี้เหมือนจะเลือดใหญ่ โอเค
All healed.
เลือดเหลือแค่ขวดเดียวครับ ไม่พอแล้วด้วย
The safe area has changed! I'll hit you up when it's
นอนเปล่าวะ นอนเปล่าวะ เหมือน เหมือนจะนอนนะ เหมือนจะนอน
Don't move.
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเพื่อนกัน
I need assistance. I'm all right.
With my
โอเค สร้างหลุม
I'll destroy victory is
ว่าไงจ๊ะ ไปฉากครับ
Jump shot.
อืม
This is bad. Burning up. Hey.
Get it? I'm down for the count.
Level up.
Sorry.
ปิดฉากครับพี่อุ้ย
This is bad. Burning up. This is bad.
อุ้ย ต้องรีบ ต้องรีบสังหาร เดี๋ยวมันฟื้น โอเค ตายครับ
Oh, this?
Nourish my
Level up.
It's unfortunate, but this is the end.
โอ้ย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 
Seriously? This is bad.
เปิดวง เปิดวง หนี หนี เติมเลือดก่อน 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 เกาะ เกาะไม่มี แล้วเกาะไม่มีแล้ว
That was close. Level up.
โอเค ได้เกาะแล้ว
The safe area changes in thirty seconds.
เป็นน้ำแข็งหมดเลยดีกว่า
Good hero and
โดน ผมว่าโกงนะ โทโดโรกิอ่ะ
Push through!
โดนไหม โดนน้ำแข็งแล้วไหม โดนน้ำแข็งแล้วไหม อ้าวนอนอย่างนี้
Think you're good?
เสร็จผมครับ เผาเลย เผา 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 ชนะ ชนะครับผม ชนะครับ ชนะ
The ultimate winners are the heroes!
โอ้ชนะเลยครับผม ชนะ ชนะ ชนะนี่ไม่ใช่อะไร เล่น เล่นกับบอท ยังไม่ได้เล่นกับคน ได้แรงกับ A บวกโอ้ได้
This is how I'll become
A บวก
a real hero!
มันโกงจริงๆโดโทโดโรกิ โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ที่ชอบมาก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ บ๊ายบาย